สำหรับในหัวข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับ เราจะพูดถึงบารอมิเตอร์นะครับ ซึ่งก็คือ อุปกรณ์ที่เราใช้วัดความดันบรรยากาศซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเริ่มจากกรณีแบบนี้ก่อนนะครับ สมมติว่าเรามีจาน นะครับที่ใส่น้ำ นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จานที่ใส่น้ำ แล้วระดับน้ำก็อาจจะอยู่ประมาณ เท่านี้ นะครับ ระดับน้ำ เสร็จแล้วสมมติว่าเรามีท่อนะครับ ท่อน้ำ ปลายเปิดทั้งคู่นะครับ แล้วจุ่มเข้าไปอย่างนี้ นะปลายเปิดทั้งคู่ เดี๋ยวเราจะปิดทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้เอาให้เปิดก่อน แล้วสมมติว่า เอาเป็นหลอดก็ได้นะครับ หลอดดูดน้ำเนี่ย เรา เริ่มต้นให้มันมีน้ำอยู่ สมมติว่าระดับประมาณนี้นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำทั้งหมด รวมถึงที่อยู่ในจานข้างล่างด้วยนะครับ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราเหมือนกับว่าเริ่มต้นให้ระบบมันอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะพอเดาได้นะครับ ว่าน้ำก็จะไหลออกจาก หลอดหรือว่าออกจากท่อของเรานะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่า เจ้า น้ำตรงนี้นะครับ มันมีน้ำหนัก ที่มันกดลง แต่ว่า แรงดันของน้ำเนี่ย แรงดันของน้ำนะครับ ของจุดเนี้ยนะครับ ที่มันจะพยายาม balance น้ำหนักของน้ำที่อยู่ในหลอดเนี่ย มันคือ ความดันของน้ำซึ่งก็คือ โรน้ำคูณกับความลึกตรงนี้นะครับ ซึ่งน้อยมาก นะครับ คูณกับ G แล้วก็คูณกับพื้นที่หน้าตัด แล้วเพราะว่าแรงดันน้ำตรงนี้นะครับ แรงที่มันพยายามดันน้ำขึ้นเนี่ย มันน้อยเกินไปนะครับ มันไม่สามารถที่จะต้านทานน้ำหนักของน้ำให้มันเอ่ออยู่นิ่งๆได้นะครับ สุดท้ายน้ำก็เลยไหลออกจากหลอดนะครับ เพราะว่าน้ำมันหนักมันก็พยายามที่จะไหลลงล่าง ทีนี้ถ้าเกิดเราพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับ เราก็ต้องพิจารณาถึง ความดันของอากาศด้วย ซึ่งความดันอากาศ ก็คือส่วนที่น้ำมันสัมผัสกับอากาศข้างนอกเนี่ย มันก็จะเป็นความดันอากาศ พี เอ เสมอ ซึ่งแปลว่าความดันอากาศที่ผิวน้ำตรงนี้กับผิวน้ำข้างบนก็จะเป็น พี เอ เท่ากันนะครับ นั่นก็คือ ประมาณ หนึ่งคูณสิบยกกำลัง ห้า พาสคาล นะพาสคาล ซึ่งก็คือ พี เอ นะครับ อันนี้ เอ่อเพื่อความ ไม่งงเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้เป็น P อากาศแล้วกันนะครับ จะได้ไม่สับสนกับหน่วยที่เป็นพาสคาลนะครับ ก็คือรอบๆของเอ่อหลอดแล้วก็จานของเราเนี่ยจะมีความดันอากาศอยู่เท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังห้าพาสคาล ถ้าเกิดเราพิจารณาถึง ก้น น้ำ นะน้ำที่อยู่ที่ก้นหลอดเนี่ย นะมันจะมีน้ำหนัก มาจาก น้ำหนักของน้ำในหลอดนะครับแล้วก็บวกแรงที่มาจากความดันของน้ำด้วย นะครับเออไม่ใช่ความดันของอากาศด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดจะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแยกออกมาตรงนี้แล้วกันนะครับเป็น เขียนเป็นหน้าตัดแล้วกันนะครับจะได้ไม่งง แล้วก็ผิวน้ำอยู่ระดับนี้นะครับนี่คือระดับผิวน้ำแล้วก็ข้างบนน้ำก็อยู่ระดับนี้ข้างบนนะครับที่เราจะพิจารณาถึงจุดนี้นะครับจุดนี้ ดูว่าเออ น้ำหนักของน้ำ ที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับมี มีค่าเท่าไหร่ นะครับน้ำหนักก็จะเท่ากับมวลของน้ำที่อยู่ใน ส่วนอยู่ในหลอดนี้นะครับ ให้เขียนเป็น M น้ำที่อยู่ในหลอดแล้วกันนะครับ น้ำหนักของมันก็จะเท่ากับ M น้ำที่อยู่ในหลอด นะครับคูณกับ G แล้วก็ต้องบวกความดันบรรยากาศด้วยนะครับข้างบนก็ดันลงมาเหมือนกัน สมมติว่าให้ตรงนี้เป็นพื้นที่เป็น A นะครับก็จะมีความดันอากาศ พี เอ ที่อยู่ข้างบนนะครับก็ต้องบวกกับแรงดันด้วยก็คือ P อ่ะตะกี้ใช้คำว่าอากาศนะครับให้เป็นอากาศ นะครับ P อากาศความดันอากาศนะครับคูณกับ A ก็จะได้แรงนะครับ ก็ต้องอันนี้ บวกกัน P อากาศ เสร็จแล้วอันนี้เป็นแรงที่ มันพยายามกดลงเนื่องจากน้ำหนักนะครับมันก็จะมีแรงที่พยายามดันขึ้นเนื่องมาจากความดันของน้ำที่มาจากข้างนอกด้วยนะครับสมมติว่าตรงนี้ให้มัน มีความลึกเท่ากับ h เล็กเนี่ยนะครับความดันตรงนี้นะครับความดันตรงนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ P เท่ากับโรน้ำนะครับคูณกับ G คูณกับ h เล็ก แล้วก็ต้องบวกความดันอากาศด้วยนะครับ เพราะว่าข้างนอกก็ติดกับอากาศเหมือนกัน บวกกับความดันอากาศ บวกกับโร อากาศ เพราะนั้นแรงที่มันพยายามดันขึ้นนะครับ F ขึ้นนะครับก็คือ P คูณกับ A ก็จะเป็น rho W G H A นะครับ คูณกับ อ่ะบวกกับ P อากาศ คูณกับ A นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงที่ทำมาก็เพื่อจะโชว์ให้เห็นว่าเวลาที่เราพิจารณาถึงแรงที่กระทำต่อน้ำที่อยู่ในหลอดนะครับ มันจะมีส่วนที่ขึ้นกับความดันอากาศ แต่เนื่องจากว่าทั้งสองฝั่งมันสัมผัสกับอากาศ เพราะนั้นมันก็จะตัดกันนะครับ เวลาที่เราเอามาหักล้างกัน สุดท้ายเราก็เลยไม่ค่อยได้พิจารณาถึงความดันอากาศเท่าไหร่ เนื่องจากว่าในกรณีทั่วๆไปเนี่ยมันจะหักล้างกันนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ แต่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้พูดถึงหลอดที่ปลายข้างบนเปิด แต่ว่าเราพูดถึงหลอดที่ปลายข้างบนปิด นอกจากปิดแล้วเนี่ย เราให้ข้างบนพื้นที่ข้างบนตรงนี้ไม่มีอากาศอยู่ด้วย ไม่มีอากาศเลย แสดงว่าส่วนที่จะหายไปก็คือตรงนี้นะครับ น้ำหนักที่มันกดลงเนี่ย มันมาจากมวลของน้ำคูณกับ G อย่างเดียว เพราะว่าข้างบนจากเดิมที่มันเคยมีความดันบรรยากาศอยู่ คราวนี้มันไม่มีแล้วนะครับ เพราะนั้นเทอมนี้ก็จะหายไป เทอมนี้ก็จะหายไปนะครับ ไม่มีแล้ว เพราะนั้นคราวนี้ความดันบรรยากาศเราไม่คิดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ cancel กันทิ้งแล้วนะครับ เราก็ต้องคิดว่ามัน <coughs> อยู่อ่ามัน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 ช่วยในการกดเอ่อให้ความดันมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เอ่อเพื่อความสับสนที่น้อยลงนะครับ เดี๋ยวขอนิยามตัวแปรใหม่แล้วกัน เพราะว่าเพื่อความเพื่อความง่ายนะครับ ก็เอ่อความดันบรรยากาศก็มีเหมือนเดิม ทีนี้ส่วนที่เราจะเพิ่มเติมมาก็คือส่วนความสูงของน้ำที่อยู่ในหลอดนะครับ วัดจากผิวน้ำ <coughs> นะวัดจากผิวน้ำ เพราะนั้นน้ำที่อยู่ในหลอดวัดถึงข้างล่างมันคือ D เล็กบวกกับ H เล็กนะครับ D เล็กนี่คือสูงจากผิวน้ำที่อยู่ข้างนอกจานเนี่ยไปยังผิวน้ำที่อยู่ข้างในหลอด แล้วก็ข้างบนหลอดตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอากาศ พอไม่มีอากาศก็ไม่มีความดันบรรยากาศอยู่นะครับ ความดันบรรยากาศก็จะมีแค่ข้างนอกเท่านั้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราลองทำอันนี้ในการทดลองดู เราก็จะพบว่ามันก็จะมีน้ำที่ค้างอยู่ในหลอดน้ำมันจะไม่ไหลออกมานะครับ สาเหตุที่น้ำมันไม่ไหลออกมาก็เพราะว่าเราเอาความดันบรรยากาศที่อยู่ข้างในที่มันเคยมีอยู่เนี่ยเอาออกแล้ว พอไม่มีอากาศปุ๊บแรงที่มันพยายามจะดันออกมาเนี่ยมันน้อยลงนะครับ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะลองคำนวณดูว่า เอ่อความสูงของน้ำที่อยู่ข้างในหลอดเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่นะครับเราก็ต้อง จับแรง ที่มันพยายามดันออกกับแรงที่มันพยายามดันเข้านะให้มันเท่ากันนะครับเพราะว่าไอ้น้ำที่มันอยู่ในอยู่ในอยู่ในหลอดตรงนี้มันอยู่ในสมดุลนะครับเพราะนั้นเราก็ จะให้ แรงมันเท่ากันนะครับเพราะนั้นเราก็จะทำอย่างนั้น นะครับขั้นแรกก็คือเขียนน้ำหนักของน้ำ ที่มีทิศชี้ลงก่อนนะครับ ก็จะเป็น W น้ำ นะครับมีค่าเท่ากับมวลน้ำ คูณกับ G นะครับซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ความหนาแน่นของน้ำ นะครับ คูณกับปริมาตรของน้ำที่อยู่ในหลอดนะครับก็คือพื้นที่หน้าตัด A คูณกับความสูงก็คือ D เล็กบวกกับ H เล็ก A H บวกกับ D เล็ก นะครับแล้วก็คูณกับ G อันนี้เป็นน้ำหนักของน้ำที่พยายามที่จะกดลงนะครับน้ำมันอยู่นิ่งๆเพราะนั้นแรงดันของน้ำเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่หักล้างกับ น้ำหนักของน้ำนะครับเพราะนั้นเราจะเขียน น้ำหนักของน้ำอ่ะแรงดันของน้ำนะครับชี้ขึ้นเนี่ย F F น้ำ นะชี้ขึ้นเนี่ย นะครับ มีค่าเท่ากับนะ F น้ำ ชี้ขึ้นมีค่าเท่ากับความดันของน้ำที่จุดนั้นนะครับคูณกับพื้นที่ก็คือ A แต่ว่าความดันของน้ำเนี่ยคราวนี้มันมาจากสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นน้ำความลึกของน้ำ H แล้วก็มาจากความดันบรรยากาศด้วยนะครับเพราะนั้น P เนี่ยจะมีค่าเท่ากับโรน้ำ คูณกับ G คูณกับความลึกก็คือ H นะครับแล้วก็ต้องบวก ความดันบรรยากาศด้วยนะครับก็คือ พี เอ เขียนเขียนเป็น P อากาศแล้วกันนะครับ P อากาศ เขียนอย่างนี้จะได้ชัดเจนนะครับแล้วก็คูณกับ A ซึ่งก็คือพื้นที่หน้าตัดของ ของเอ่อหลอดของเราเลยของท่อของเรานะครับและอย่างที่บอกน้ำมันอยู่นิ่งๆข้างในนะครับเพราะน้ำมันอยู่ในสมดุล เพราะนั้นน้ำหนักกับแรงดันน้ำเนี่ยมันต้องมีค่าเท่ากันนะครับเพราะนั้นเราก็จับให้สองอันนี้มันเท่ากัน นะครับเราก็จะได้ ขออนุญาตย้ายไม่เขียนตรงนี้นะครับก็คือเราบอกว่าน้ำหนักของน้ำ นะครับมีค่าเท่ากับ แรงดันน้ำที่ ชี้ขึ้นนะครับแรงดันน้ำ ด้านซ้ายก็จะเป็น ความหนาแน่นของน้ำ นะครับคูณกับ A คูณกับ H บวก D นะครับแล้วก็คูณกับ G ด้านขวาก็จะเท่ากับเทอมข้างล่างซึ่งก็คือเท่ากับความหนาแน่นของน้ำ คูณกับ G คูณกับ H นะครับ แล้วก็บวกกับความดันบรรยากาศ พี เอ อ่า P อากาศ นะครับ แล้วก็คูณกับพื้นที่ A ก็ หลายเทอม ตัดกันทิ้งอ่าจริงๆแค่ตัว A นะครับ ตัว A ตัดกันทิ้ง ปุ๊บนะครับ แล้วเอ่อเราจะเห็นว่าเทอมที่เป็นโรน้ำ H แล้วก็ G แล้วก็มีโรน้ำ H กับ G สองอันนี้มันมีทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็จริงๆก็จะตัดกันทิ้งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะตัดกันทิ้ง นะครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไปเราก็จะได้ว่าโรน้ำนะครับ คูณกับ G คูณกับ D นะครับ มีค่าเท่ากับ ด้านขวาแค่ความหนาแน่นของอากาศ นะความหนาแน่นของอากาศ เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณได้นะครับว่า ความสูง ของน้ำที่อยู่ในท่อเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ จะพบว่า ความสูงของน้ำที่อยู่ในท่อ มันมีได้ค่าเดียวนะครับสำหรับความดันบรรยากาศค่าเดียว ก็จะได้เท่ากับ P อากาศ นะครับ หารด้วย G แล้วก็หารด้วยความหนาแน่นของน้ำ โรน้ำ นะครับ ก็จะได้ได้เท่านี้ ถ้าเกิดเราลองใส่ตัวเลขเข้าไปดูนะครับ เราก็จะพบว่าความสูงของน้ำที่อยู่ในท่อเนี่ย นะครับ จะคิดได้เท่ากับ ความดันอากาศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ โดยคร่าวๆ หนึ่งแสน นิวตันต่อเมตรกำลังสองนะครับ ก็คือหน่วย ปาสคาลนั่นเองนะครับ แล้วก็หารด้วย G ก็สมมุติว่าประมาณ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ความหนาแน่นของน้ำนะครับสำหรับหน่วย เอส ไอ ความหนาแน่นเนี่ย จะต้องใช้เป็นหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งสำหรับน้ำก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็ลองไปเช็คหน่วยเอาดูนะครับ สุดท้ายก็ต้องได้เป็นความสูงก็จะได้หน่วยเป็นเมตรนะครับ ก็จะเห็นว่าสุดท้าย มันก็จะมีเมตรเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าคือตัวเลขนะครับ ตัวเลขของมันก็คือจะเท่ากับประมาณนะครับ สิบ เมตร นะ สิบ เมตร อันนี้เป็นความสูงของน้ำนะครับสำหรับกรณีที่ไม่มีอากาศอยู่บนกระเปาะ ที่อยู่ข้างบนของท่อนี้นะครับ ความสูงก็จะเป็น สิบ เมตร สำหรับวันที่ความดันบรรยากาศมันน้อยลงนะครับ น้อยกว่าค่านี้ ความสูงของน้ำก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะนั้นสมัยก่อนเนี่ยก็เลยใช้อุปกรณ์นี้นะครับ ในการบอกว่าความดันบรรยากาศ ที่วันใดวันหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือดูความสูงของน้ำที่อยู่ในท่อนี่นี่เองนะครับ ว่ามันสูงเท่าไหร่ก็สามารถคำนวณกลับไปได้ว่าความดันอากาศจะมีค่าเท่าไหร่ ถ้าเกิดน้ำอยู่สูงมากนะครับ อากาศก็จะ มีความดันมาก แต่ว่าถ้าเกิด น้ำอยู่ต่ำลงมาหน่อย ความดันอากาศวันนั้นก็ก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราใช้น้ำเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็น สิบ เมตร ซึ่งค่อนข้างสูงมากนะครับ มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในการใช้งานนะครับ ส่วนมากแทนที่จะใช้น้ำนะครับ เราจะใช้ของเหลวอื่น ของเหลวอื่นที่ว่าก็จะเป็นปรอทนะครับ เราจะใช้ปรอทแทนนะครับ เพราะนั้น ตรงนี้เนี่ย โรน้ำโรน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นโรของปรอท โรของปรอทแทนนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะ เอ่อขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือใช้ปรอทแทนนะครับ ถ้าใช้ปรอทแทนเนี่ย D นะครับ ก็จะเป็น P อากาศ หารด้วย G แล้วก็หารด้วยโรของปรอทก็คือโร เอช จี อย่างนี้ อันนี้เป็นกรณีที่ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าใช้ปรอทแทนน้ำ นะ มันดีกว่ายังไง ปรอทมันหนักกว่าน้ำมากนะครับ เพราะนั้นมันหารด้วยอะไรที่มัน เยอะกว่า ความดันอากาศจะ มีค่าเท่าเดิมนะครับ ประมาณ หนึ่งแสน อันนี้ผมเขียนเป็นปาสคาลแล้วกันนะครับ จะได้ชินกับหน่วยหลายๆแบบ G ก็เป็น สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ คราวนี้ความหนาแน่นของปรอทเนี่ย มันมีมากกว่าน้ำอยู่ประมาณ สิบสาม เท่านะครับ สิบสามจุดหก เท่า เพราะนั้นในหน่วยกิโลกรัมต่อเมตรยกกำลังสามเนี่ย ความหนาแน่นของปรอทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ กิโลกรัม ต่อเมตรยกกำลังสาม ต่อเมตรยกกำลังสาม อันนี้ถ้าเกิดเราลอง กดเครื่องคิดเลขออกมาดูนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ จุด เจ็ด หก เมตรนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะนะครับ เพราะว่าความดันอากาศจริงๆก็ไม่ใช่ หนึ่งแสน เป๊ะนะครับ แต่ว่าก็จะอยู่ใกล้ๆประมาณนี้แหละ ก็ลองไปกดดูได้นะครับ ไม่ต่างกันมาก เพราะนั้นถ้าเกิดเราใช้ปรอทเนี่ย ความสูงของปรอทนะครับ ที่ความดันเท่ากัน ความดันอากาศเท่ากันเนี่ย น้ำเนี่ยคือ สิบ เมตร แต่ว่าถ้าใช้ปรอทเนี่ยแค่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็เขียนอีกบรรทัดหนึ่งว่าเป็น เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตร นะครับ โดยประมาณ อันนี้เป็นที่มานะครับของหน่วยของความดันมิลลิเมตรปรอท ก็คืออันนี้นี่เองนะครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า หนึ่ง มิลลิเมตรปรอทเนี่ย มันคือความดันอากาศที่ทำให้ความสูงของปรอทในท่อ ที่ข้างบนมันไม่มีอากาศอยู่เนี่ย สูง หนึ่ง มิลลิเมตร ความดันอากาศเนี่ยมันทำให้ความสูงของปรอทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เลยก็ก็เลยเป็นที่มานะครับของหน่วย เอ็ม เอ็ม เอช จี นะครับ เอ็ม เอ็ม เอช จี นะเดี๋ยววงเล็บไว้ตรงนี้แล้วกัน หน่วยมิลลิเมตรประหลอดนะครับ ปัจจุบันอย่างที่บอกนะครับ เราใช้ส่วนมากก็แค่ในกรณีที่เราวัดความดันของโลหิต นะครับทำไมถึงยังใช้อันนี้อยู่ก็เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ ความดันโลหิต เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับไอ้เครื่องที่วัดความดันเนี่ยเราจะใช้ตัวบีบ แล้วก็เราจะเห็นว่ามันจะเป็นประหลอดนะครับ ที่วิ่งขึ้นไปตามท่อแก้วนะครับ แล้วเราก็จะอ่านค่า ความดันจากความสูงของประหลอดนะครับ เพราะนั้นมันก็เลยใช้หน่วยนี้ ติดมาถึงปัจจุบันนะครับ เรา ในวงการแพทย์เนี่ยก็จะใช้หน่วยมิลลิเมตรประหลอดในการวัดความดันของโลหิตนะครับ ก็ใช้จนชินแล้วก็จะไม่ไม่น่าจะเปลี่ยนเป็น หน่วยอื่นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกที่มาของมันก็คือ หนึ่งมิลลิเมตรประหลอดก็คือความดันที่ทำให้ประหลอดสูงจากผิว ประหลอด เป็นความสูงหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ความดันอากาศปกตินะครับทำให้ ประหลอดเนี่ยมันอยู่สูงจากผิวประหลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก มิลลิเมตรนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนหน่วยนะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับ เปลี่ยนไปเป็นความดันในหน่วย ปาสคาลเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้การคำนวณคล้ายๆอย่างนี้ในการคำนวณได้นะครับ ก็ลองไปคิดกันดูได้ ครับ ในตอนนี้จะพูดถึงที่มาของตัวเลข เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ตอนที่เราใช้ประหลอดในบารอมิเตอร์นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขตามดูมันไม่ได้ เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ตามสูตรที่เรามีในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ความดัน บรรยากาศนะครับ พี เอ ที เอ็ม ความดัน อากาศ ที่คลิปก่อนหน้านี้บอกว่าประมาณ สิบ ยกกำลังห้าปาสคาลนะครับ จริงๆ อันนั้นไม่ใช่ตัวเลขที่ ตรงเป๊ะนะครับ ตัวเลขจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม สองห้า ปาสคาลนะครับ ก็ หนึ่งแสนแค่แค่หนึ่งแสนนะครับ แต่ว่าก็จะมี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ปาสคาลเข้ามา เอ่อเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วตอนที่เราหาความสูงของประหลอดนะครับ เราหาจาก ความดันบรรยากาศนะครับ หารด้วย G แล้วก็หารด้วยความหนาแน่นของประหลอดนะครับ แต่ว่า G ที่แท้จริงเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดแปด นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัวเลขที่มัน ตรง แม่นยำกว่านะครับ ก็จะได้ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ หารด้วย เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ แล้วก็หารด้วยความหนาแน่นของ ประหลอดนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งส หกศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมนะครับ ต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ อันนี้เวลากดขึ้นเลขออกมานะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตร หรือเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นที่มาของเลข เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือเป็นเลขที่คิดจากความดันบรรยากาศจริงๆนะครับ ไม่ใช่เลขที่ปัดนะครับ เพื่อความง่ายในการคำนวณนะครับ ก็จะได้เลขที่ เอ่อ ใกล้เคียงกับของจริงมากกว่านะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ครับ